เอาละครับ ตอนนี้เรามาเอา
อุ้ยฟ้าได้เป็นคนที่สี่
ได้เกมอะไรวะเนี่ย
ในเกมที่มันต้องเดินไปพร้อมกันไง
แล้วก็หยุด เป็นทีมเวิร์กนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ
ต้องตักจีต้อง ปึ่ง เออรอด ฟ้ารอด
รอดนะครับ
ไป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  หินลอยฟ้า
มา power
ปึ้งอุ้ย
อุ้ย ต้องประมาณนี้ ให้มันเด้งสองที โอ้ย
อุ้ย ตายแน่
ประมาณนี้
เออ
เออ
ไปไปไปวิ่งเร็ว อันนี้มาเก็บแน่เลย มาเก็บเล่นยังไงวะเนี่ย โอ้ปลาตายแน่มาเก็บ
ทำไมอ่ะ
มันเล่นยาก ต้องกดให้ได้อ่ะเออ
อ่ะ
หลอดโคตรเล็กอ่ะ ฮึบ ฮึบ อันสุดท้าย ฮึบ เออ
รอดจ้ะ
รอดได้
ไปคนหนึ่งเลย
เอานี้ อันนี้ดอกเช็ค เอ้ย อันนี้ลูกข่าง
ข้าง
ไป
ฟร
หมุน
ีเอา
ผ่านไหม ไม่ผ่าน
เออ ผ่าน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 
ผ่านผ่าน
ผ่านไหม อ่ะผ่านเว้ย
ผ่าน วิ่งเร็ว เหลืออีกหนึ่งนาที อันนี้ดอกเชกี
เอา
เอ้าปอยไม่กดอ่ะ กด ปึ๊บ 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 ห้าครั้ง
อ๋อ ไป
รอด วิ่งเร็ว เหลืออีกหนึ่งสี่เอ็ดวิ รอดแล้วปลารอดอันดับหนึ่ง
เย้ อันดับหนึ่ง จบอันดับหนึ่งด้วยนะครับ